พื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวพนักงานรอนานอันนี้ก็จะเหมาะกับการมาทานคนเดียวมากๆ
มีชาบูคุโรต้มยำค่ะ
เอาชาบูนี่แหละโอเคก็คือเลือกได้ซุปหนึ่งนะทุกคนโอ้ดูดิ อันนี้ต้องดูดีๆนะฮะว่าอยู่ในแพ็กเกจของเราหรือไม่ <laughs> เพื่อความแน่ใจ ผลไม้รู้สึกว่าได้อยู่นะฮะมีไอศครีมด้วยซุปจะมีสามแบบนั่นแหละแต่ว่าได้แบบเดียวนะเพราะว่าเป็นหม้อเดียวเอ่อของเราเนี่ยสามารถทานข้าวแกงกะหรี่ได้นะแต่แต่แต่ไม่มีกุ้งเทมปุระนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าอยู่ในสามเก้าเก้าอันนี้แหละที่หลายคนบ่นกันนะโอ้เนี่ยตอนแรกได้กินเทมปุระราคาถูกกว่านี้โอ้โหไปอยู่ในแพ็คสามเก้าเก้าไม่ได้กินใครอยากกินกุ้งเทมปุระด้วยก็ต้องอัปเกรดเป็นสามเก้าเก้า ว้าวแหมข้นๆเลยฮะอันนี้กินได้นะอยู่ในแพ็คเราถ้าสนใจ นี่ข้าวสวยข้าวสวยญี่ปุ่น วาซาบิหัวไชเท้าโชยุขิงดองเติมได้แน่ๆๆยกเว้นอันเนี้ย <laughs> ยกเว้นอันเนี้ยกินไม่ได้เกี๊ยวซ่าทานได้เฟรนช์ฟรายทานได้นะฮะหมึกฮอกไกโดไส้กรอกแดง chicken ring อันนี้กินได้งั้นก็จัดเลยครับผมนี่ฮะใช้ยี่ห้อเอสแล้วก็เป็นเครื่องดื่มในเครือของเขาเองนะฮะโออิชิโอ้โหจัดสิฮะเอ้ยอันนี้ได้ได้ได้อยู่ในแพ็กเกจเริ่มต้นเลยมั้งเนี่ย เออกินได้นะไอติมหยิบเป็นแท่งกินก็ได้ครับผมก็ว่ามันคุ้มอยู่นะก็อยู่ที่ว่าคุณจะกินได้เร็วหรือเปล่า